สวัสดีค่ะในที่สุดก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะคะก็ ไม่มันเป็น vlog สุดท้ายไงแม่มันก็เลยต้องแบบว่าเออ เขียดซีนนิดหน่อยเนาะก็มาห้องพินแหละแต่งหน้าก่อน อือฮึอ๋อแล้วอันนั้นอยู่ไหน น่ารักไหม ไอ้เหี้ยกูลืมเอานี่ใส่ในกระเป๋าเดินทางช่างมันเดี๋ยวกูค่อยไปใส่ อืม เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนแล้วก็ค่อยรอดู finish look บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้แต่ว่าเราใช้แค่คอนซีลเลอร์นะคะ ครับ มอร์เกนนะคะวันสุดท้ายแล้วน้อยไหมต้องลากลับหาดใหญ่แล้วหรอ
ใช่
แรงเหมือนกันเนาะ
เธอก็มากับอุบลนะ
โอเค ไหวค่ะไหวค่ะ โอ้ยมอร์เกนมอร์เกนโมนิก้า
ลิซ่าอุ้ยมาถ่ายรูปก่อนไหม
แม่บ๊ายบาย
กลับแล้วนะคะทุกค
ก็คือจะกลับแล้วนะคะค่ายขอบคุณที่รู้จักที่ได้มานะคะก็
น ขอบคุณมากๆนะคะ
ซับเพื่อนสนิททุกคน
เป็นค่ายที่ดีมากๆ แล้วก็ หวังว่าจะ
ใช่
เอาเหรอหากุญแจไม่เจอเหรอ
มิกกี้ เจอ
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายนะมึง
บ๊ายบายครับ
แฮชแท็กเป็นคนที่อ่อนแชทไวที่สุดในชีวิต
มึงกระเป๋าว่างอยู่หิ้วเลย
อืม
ครับผม
บ๊ายบายเหี้ย ปิดปิดไมค์ดิปิดปิดกล้องดิ เออ
เอาไว้หนีแน่นะ ไม่ถ่ายแน่นะ
เอาไม่มา เอาไว้ตรงนั้นก็ได้ให้มันเห็นที่วาง
บอกแม่เออพี่เขาไว้ไหม
เจอกันนะแม่เจอกันนะเจอกันนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเว้ยเจอกัน เอาเอา คุณนกจะมาเอานะคะครูชื่อว่าครูอัชราพรเกียรติละครค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายโอ้
ไง
คุณรถคันเดียวกันมาปะ
พี่เอ้ามาคันเดียวกันเหรอ
ใช่ป่ะมากับพี่ไม้ปะ
อ่ะฮะ
มากับใคร
มากับพี่ไม้
ใช่ไงฉันก็มาคันเดียวกัน
เอ้า
เออค่อยไป เอาขึ้นด้านบนเลย ประกาศอำลาแล้ว อันนั้นคือแกงไปกรุงเทพใช่ไหม บ๊ายบายแม่เจอกันนะ
ถ้าแกมา
น่าฉ่ำมาก
กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพเหรอ
ใช่
ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันไปหาได้หยุดโอเคโอเคได้ได้ได้
ได้ ฉันจะพาแกไปวิ่งเว้ย อันฉันทุกคนไปชวนไปวิ่งหมดเลยทุกคนโดนฉันชวนไปวิ่ง
ได้ได้ โอเคโอเค
ใครมากรุงเทพต้องมาเช็คอิน
อันนี้ไปเกิดที่ปะเกิดที่ใช่ไหมโอ่เคไปกับพี่โชกุนเหรอ
ใช Yes sir
โอเคโอเคจะทำปลอดภัยนะได้ไปนะเพื่อนบ๊ายบาย ได้ปลอดภัยนะ อืมกูเห็นนี่นี่หลายรอบแล้ว
ทุกคนจำเบอร์รถตัวเองด้วยนะ
เข็ม เข็ม เข็ม
กว่าจะถึง
บายบาย มูดอีกแล้ว เออแล้วเขาจะให้ยังไงเนี่ยเขาจะให้ยังไง
ไม่อยู่เคียงข้าง
save life แฟนนะแม่อย่าขีมทุกคนนะ บายแม่
แม่บ๊ายบายแม่
เคแม่แม่ แม่
แม่ เอาบ๊ายบายแม่ บ๊ายบายจ้า
มึงซีนจะใหญ่มากถ้าเราร้องไห้
กูร้องแล้ว
ร้องมึงร้องเหรอ
เนี่ยเราตรงนี้เขิน
น้ำตาสีไห้สีไหลแล้วเด้อ ตอนนี้เราขึ้นรถมาแล้วครับ
ไม่ลืมของนะ
ใคร ซึ้งมากทุกคนตอนอ่านแล้วแบบว่ามันไม่เหมือนกับพูดต่อปากเนาะพอมันเขียนแล้วมันรู้สึกยังไงมันมันรู้สึกแบบ ขลัง นี่ไงเซเว่นนี่ไงมึงที่ที่เขาลืมที่ที่ก็ไกลอยู่นะ เออ ตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปร้านสักอย่างแล้วก็เดินทางกัน บ๊ายบาย บายแม่บายแม่ บายแม่
เฮ้ยพี่กี้ร้องไห้ทำไมเนี่ย
อีอ๋อ
ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องไม่ร้องแล้วไม่ร้อง
โอ้ร้องไห้เลือดออกเลยเนี่ย
ร้องเยอะแล้ว
สู้นักสู้
ชินสุเกะอะไรนะชินสุเกะ
ป่าป่าป่า ไปแล้วไปแล้วเหี้ย
บ๊ายบาย
บายบายบาย แม่ มึงถึงสนามบินแล้ว
ยังมีเวลาใส่เฟซสี่ชั่วโมงมึง
ใครร้องไห้ ไม่ตอนนี้กูอาจจะไม่ร้องไห้แต่บนเครื่องกูว่าไม่แน่ สวัสดีค่ะจบทริปของ ถึงสนามบินแล้วเห็นนะปะเห็นนะใช่ปะ เออก็ถึงสนามบินแล้ว มันคือ destination สุดท้ายเกือบสุดท้ายแล้วเพราะว่าเราต้องไปจังหวัดที่ตัวเองจากมา
กลับบ้าน
พวกที่มันมีพวกที่มันมีต่างจังหวัดเป็นของตัวเองมันเลิศ พวกไม่มีมันไม่เลิศมันมีแค่จังหวัดเดียวมันเลิศ มันเลิศ
ขากลับเรา ไทยไลออนแอร์ใช่ไหม
จมูกจมูก ไม่เป็นไรนะมึงไม่เป็นไร เสียงประทัดดังกังวานบ้านฟ้า โมนิก้า
ไม่เห็นด้วย อาตัวรอตัวรอซิ
โอ้
น่าจับมันดำ
ยืนบนถนน ไม่ใช่ค่ะทางเข้าอยู่ตรงนั้นค่ะ หนึ่งสองสาม น้องออม น้องออม รู้สึกยังไงจะกลับบ้านละ
รู้สึกว่า ไม่อยากกลับเลย
อ้าวทำไมอ่ะงานค้างไม่ทำหรอ
ไม่ทำยอมติดศูนย์มา
โอเค ยังไงแม่ บอกกล้องไหนไว้ดีครับ จะกลับแล้วนะแม่บ๊ายบาย แต่ว่า
ไม่กลับเลยค่ะ
ยังจ้ะอยู่กลับจ้ะบายกล้องสิ อีอ่ะ โอเคเสร็จแล้วนะทุกคนเราเสร็จ
เราจะกลับไปสู่บ้านเกิดก่อนนะคะทุกคน
โฟกัสไปลงโฟกัสไปลงภูเก็ต ก็เครื่องมาแล้ว
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารในนามของสายการบินไทยแอร์กัปตันพินิจนักบินสรันและดิฉันจุฑาวันหัวหน้าประจำเที่ยวบินและลูกเรือทุกคน มีความยินดีต้อนรับท่านสู่บริการของสายการบินไทยแอร์
สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาโรงเรียนแล้ว
กลับไปโรงเรียนแล้วนะคะกลับมาแบบ
กลับมาทำหน้าที่ ไม่อยู่ดีมันก็เต็มครั้งต่อไปมันก็ไม่เต็ม ไม่รู้ ซึ่งวันนี้ขอปิดจบ vlog เป็นทางการในการกลับมาเรียนนะครับบ๊ายบาย